วันนี้เราจะปิดท้ายกันด้วยลีลาการควงปากกาของหนุ่มอัพภูมิพัฒน์ค่ะ
ค่ะ
จะได้เห็นฉากนี้นะคะ ในละครนับสิบจะจูบตั้งแต่ตอนแรกเลย แต่เราจะมาทำให้ดูสดๆกันอีกครั้งหนึ่งแล้วคืนนี้อย่าลืมติดตามนับสิบจะจูบนะคะ วันนี้ลากันไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ความจริงแล้วอ่ะตัวละครมีการควงปากกาอยู่แล้ว แต่ว่าก็ไม่อาจจะไม่ได้ควงขนาดนี้ควงปากกาเพราะว่าบางทีเราใช้ความคิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันติดจนเป็น
อืม
นิสัยไปอะไร
อืม
ครับ คือผมก็ไม่ได้ควงเก่งอะไรผมแค่ควงตามตามความรู้สึกเฉยๆครับ คุณจะได้เห็นความใกล้ชิดที่มากขึ้น
อืม
ความเข้าถึงที่มากขึ้น ร้ายมากขอให้ติดตามชมนับสิบในเรื่องนับสิบจะจูบด้วย บอกเลยว่าเข้มข้นแน่นอนครับ